สวัสดีจ้าพี่น้อง มากินข้าวเช้านำกันจ้า ก็บ่แม่นข้าวเช้าปานใดดอกพี่น้อง 10 โมงกว่าแล้วจ้า มื้อนี้พากันกินข้าว ยายเอ๋เฮ็ดไข่เจียวจ้า แล้วก็มีกะเพราหมู อันนี้ยายเอ๋ซื้อมาจ้าพี่น้อง ผักก็บ่มีหยัง มีแต่ลวกยอดผักบุ้งจ้า ยายเอ๋ซื้อผักบุ้งมากำหนึ่งมื้อเช้านี้ กะว่าสิเอามาไว้ถ้าต้มใส่มาม่ามื้อแลงพี่น้อง กินข้าวกับทอดไข่กับอีหล่า มาจ้ะพี่น้อง หมู่พี่น้องได้หยังกินจ้า มาเด้อ กินข้าวกับไข่เจียวกับยายเอ๋ กินข้าวเช้าแล้วก็ว่าสิพากันไปต่อ พรบ. รถจ้ะพี่น้อง พรบ. ก็สิเบิดวันที่ 27 เดือนนี้ล่ะจ้ะ แต่ว่ายายเอ๋ก็สิไปต่อก่อน ถ้าเอาไว้ฮอดมื้อ ย้านเงินมันบ่ยังนะพี่น้อง ก็เลยสิฟ้าวไปเฮ็ด เผื่อเงินมันหมด ฮอดมื้อเงินหมดก็สิบ่ได้ต่ออีกล่ะ ก็เลยว่าไปเฮ็ดให้มันแล้วซะ ต่อไว้ล่ะจ้ะพี่น้อง ดี เวลาเฮาไปไสมาไส มันจั่งสำบายใจจ้ะ รถยายเอ๋กะรถบ่หรูหราดอกพี่น้อง รถมือสอง รถเก๋งน้อยมือสองธรรมดาเนี่ยจ้ะ พอได้ขี่ไปไสมาไส พอมันกุ้มฟ้ากุ้มฝนจ้ะพี่น้อง เวลาเฮาพาลูกไปหั้นไปนี่ รถคันนี้ก็เป็นรถที่พ่อใหญ่แฟนยายเอ๋นั่น ลาวซื้อรถมือสองไว้ให้ขี่พี่น้อง พอได้ไปพุ้นมาพี้ ถึงสิเป็นรถมือสอง คันเฮาขี่ระวังเอามันก็บ่มีปัญหาหยังดอกพี่น้อง ขี่มานี่ 5-6 ปีแล้วจ้า บ่ทันได้ว่าซ่อมแบบซ่อมใหญ่ซ่อมหยัง ก็มีแต่แบบเติมลมหรือว่าปะยางหรือว่าเปลี่ยนยางอิหยังธรรมดาจ้ะ บ่ได้ว่ามีปัญหาอิหยังหนักๆ นะพี่น้อง ขับทางไกลก็เคยไปอยู่เด้พี่น้อง พู้นแหล้ว ไปเมืองเลยพู้นแหล้วจ้ะ ก็เคยขับไปอยู่ เดือนหน้าก็ว่าสิไปส่งลูกสาวกลับหออีกแล้วพี่น้อง อยู่อุบล ช่วงนี้ปิดเทอมจ้ะ สอบเสร็จแล้วปิดเทอมเดือนหนึ่ง เพิ่นเลยกลับมาบ้าน บัดนี้เดือนหน้า ประมาณวันที่ 20 กว่านี่ล่ะพี่น้อง สิได้กลับไปส่งเพิ่นเข้าหออีกจ้ะ เพราะว่าเพิ่นสิได้เรียนซัมเมอร์ คณะอื่นเขาหยุด 2 เดือน 3 เดือน คณะเจ้าของต้องได้เรียนซัมเมอร์อีกจ้ะพี่น้อง เว้าแล้วก็สิได้เสียเงินอีกเด้อบัดนี้ เรียนซัมเมอร์ก็ได้พี่น้อง ได้เสียเงินเด้อจ้ะ เสียค่าเทอม ค่าเทอมก็สิได้เสียตั๊วเนาะพี่น้อง เฮาอยากให้ลูกเฮามีอนาคตเนาะจ้ะ เฮาก็ต้องจ่ายต้องหยังล่ะ บางเทื่อยายเอ๋ก็นั่งคิด บางเทื่อยายเอ๋ก็นั่งคิดนั่นนะจ้ะ สมัยเจ้าของเรียนพ่อแม่คงบ่มีเงินเดือนเงินดาว เพิ่นก็คือส่งลูกได้จั่งซี้นะพี่น้อง บัดนี้เหลือคนน้อยเด้บัดนี้ เขาก็สิอยู่ ม.6 ปีหน้าพู้นล่ะจ้ะ จั่งสิได้รู้ว่าสิสอบติดอิหยัง จั่งสิฮู้ว่าเรียนอิหยังพี่น้อง แต่ว่าผู้ใหญ่สิขึ้นปี 2 แล้วจ้ะ สู้ไปเท่านั้นล่ะพี่น้องเอ้ย ได้มาฮอดขนาดนี้แล้วเนาะจ้ะ สู้ต่อไป กินข้าวกับทอดไข่ก็แซ่บพี่น้อง ยายเอ๋ก็กินข้าวเช้าอิ่มแล้วจ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ จ้าพี่น้องที่ติดตามคลิปของยายเอ๋จ้า ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจยายเอ๋นำเด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า